เมื่อมีตัวโหด ในขณะเดียวกันก็ต้องมีตัว support เช่นเดียวกันครับ ซึ่งการมีตัวโหดทั้ง สี่ ตัวในทีม ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่การันตีว่าทีมคุณจะแข็งแกร่งที่สุด หากศัตรูของคุณเจอตัวแก้ทางเมื่อไหร่ คุณก็อาจจะพ่ายแพ้โดยปริยายได้อย่างไม่คาดคิด เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว support ที่ควรมีนะครับผมต้องบอกก่อนว่าในเกมนี้เนี่ยตัว support เนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ แบบใหญ่ๆนะครับ จากที่เท่าที่ผมไปดูในแคตตาล็อกมานะครับ ซึ่งมันจะมีดังนี้นะครับ แบบแรกก็คือแบบช่วยทีม ช่วยทีมในที่นี้นะครับ ก็คือเป็นการ buff heal ชุบชีวิตแล้วแต่ตัวนะครับว่าจะทำให้ครบทุกคนหรือทำให้แค่คนเดียวนะครับผม แต่คลิปนี้ผมจะแนะนำเฉพาะตัวประเภทช่วยทีมที่แบบช่วยทุกคนนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับก็คือแบบปกป้องทีม ก็คืออาจจะเป็นตัวที่จะคอยล่อศัตรูเนี่ยให้มาโจมตีตัวนั้นๆ ในขณะที่ตัวอื่นน่ะก็จะยังไม่ได้รับอันตรายใดๆนะครับ ซึ่งตัวพวกนั้นน่ะก็จะเป็นตัวที่จะทำ counter attack มากกว่านะครับผม ส่วนแบบที่สามนะครับคือประเภทถ่วงเวลาหรือทำอุปสรรคให้กับศัตรู ก็คือการทำให้ศัตรูน่ะเชื่องช้าลง อ่อนแอลง หรือทำให้ไม่สามารถใช้ skill เนี่ยได้ทันทีนะครับผม และประเภทสุดท้ายนะครับก็คือประเภทเอาตัวรอด หมายความว่ามันจะมี skill นะครับที่จะสามารถเอาตัวรอดเนี่ยได้ ก็คืออันนี้เนี่ยจะใช้ได้กับเฉพาะตัวเองเท่านั้นนะครับผม เอาล่ะ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นประเภทแรกก่อนนะครับ คือประเภทช่วยทีมนะครับอิโรฮะนะครับที่เป็นตัว support ที่ควรมีตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Adorable Bikini อิโรฮะนะครับ ซึ่ง skill support ทีมก็จะมี สอง skill นะครับ โดย skill แรกก็จะเป็น skill นี้นะครับก็คือเอา debuff ออกทั้งหมดนะครับ ให้กับคนใดคนหนึ่ง แล้วก็เพิ่ม barrier ให้ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ตัวนี้นะครับผม ส่วน skill support อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือทำสถานะต้านทาน debuff ทั้งหมดนะครับ ให้กับทุกคน แล้วก็เพิ่ม Move Gauge ให้ทุกคนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออิโรฮะร่าง Holy Santa นะครับ ซึ่งมันก็คือมี skill นี้นะครับ ก็คือเพิ่ม barrier นะครับ แล้วก็เพิ่ม ต้านทานสถานะทั้งหมดนะครับ ให้กับทุกคนนะครับ สาม turn โดยความหนาของ barrier skill นี้นะครับคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ตัวเองนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นตัวคาโอรินะครับผม คาโอริที่มีหน้าที่ช่วย support ทีมที่ควรมีนะครับ ตัวแรกคือตัวนี้เลยครับคาโอริร่าง Evo นะครับผม ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็คือเมื่อถึง turn ตัวเองเนี่ยถ้าหากว่ามี debuff เนี่ยติดอยู่นะครับผมจะทำการเอา debuff เนี่ยออกพร้อมกับฟื้นฟูเลือดทุกคนในทีมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของตัวเองที่มีอยู่นะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้ครับเคลเนรินไมเดนนะครับผม ซึ่ง skill ที่สองก็คือเอา debuff เนี่ยออกทั้งหมดนะครับให้กับทุกคนนะครับ พร้อมกับเพิ่มสถานะต้านทาน debuff ทุกอย่างนะครับสอง turn และในขณะเดียวกันก็จะสามารถเพิ่มสถานะวิวได้นะครับผมสถานะวิวก็คือแม้เลือดเหลือหนึ่งก็ยังไม่ตายนะครับผม ส่วน skill ติดตัวของตัวนี้นะครับก็คือเมื่อถูกโจมตีแบบ Heavy Blow หรือโดนแบบ crit นะครับ จะทำการเอา debuff เนี่ยหนึ่ง debuff เนี่ยออกให้ทุกคนนะครับในทีม และในขณะเดียวกันก็จะเพิ่ม Move Gauge ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนเช่นกันนะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัว Halloween Witch นะครับผม ซึ่ง skill ของมันก็คือเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มพลังป้องกันให้กับทุกคนสอง turn และในขณะเดียวกันก็จะเพิ่ม Move Gauge ให้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับเซระนะครับ ที่ควรมีก็คือเซระร่าง Evo นะครับ โดย skill นี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกคน ในขณะเดียวกันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลดพลังป้องกันศัตรูลงเนี่ยสอง turn เช่นกันนะครับผม ส่วนเซระอีกร่างหนึ่งนะครับก็คือร่างเชียร์ลีดเดอร์นะครับผม มันเรียกว่า Passionate Cheerleader นะครับผม ซึ่ง skill support ของมันก็คือ skill นี้นะครับผม ก็คือเพิ่มพลังชีวิตเนี่ยให้ทุกคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ค่อนข้างถือว่าเยอะนะครับ และส่วน skill ที่สามก็คือหลังจากที่โจมตีแล้วเนี่ยจะเพิ่ม Move Gauge ให้ทุกคนน่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วให้ถึงสอง turn ด้วยกันนะครับ ก็คือตัวเนี้ยควรจะมีพลังความเร็วเนี่ยเยอะๆเอาไว้ครับ เพื่อทุกครั้งที่จะได้ตีเนี่ยด้วย skill นี้นะครับ มันก็จะทำการเพิ่ม Move Gauge ให้ทุกคน แล้วก็เพิ่มความเร็วให้ทุกคนเลยนะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัวโคโคอะนะครับผม ตัวโคโคอะที่ควรมีเลยนะครับก็คือโคโคอะร่างธรรม ธรรมดานะครับผม ซึ่งมันจะมี skill ก็คือเพิ่มพลังป้องกันนะครับให้กับทุกคนเนี่ยสอง turn และในขณะเดียวกันก็จะเพิ่ม move gauge ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเช่นกันนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ควรมีอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ คือตัว โคโคอะร่างฮาโลวีนนะครับผม ซึ่งมันจะมี skill ดังนี้นะครับ skill ที่สองนะครับก็คือ เพิ่มเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับใครก็ได้สองคนนะครับ ซึ่งสองคนที่จะให้เนี่ยคือคนที่มีเลือดเนี่ยน้อยที่สุดนะครับผม ส่วน skill ที่สามก็คือ ทำสถานะ ต้านทาน debuff ทั้งหมดสอง turn แล้วก็ทำการ เป็นอมตะเนี่ยถึงหนึ่ง turn นะครับ ก็คือ ไม่ได้รับ debuff ด้วย แล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเคยลองไปสู้มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าถ้าทีมไหนเนี่ยมีตัวเนี้ย บอกเลยว่า จะสามารถ พลิกสถานการณ์แล้วก็ยื้อชีวิตทุกคนน่ะได้อย่างดีเยี่ยม แต่ขณะเดียวกันตัวนี้ก็ต้องเพิ่มความเร็วเนี่ยให้สูงๆเพื่อจะให้ได้ถึง turn ตัวเองก่อนเช่นกันนะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัวอากิสะนะครับอากิสะจะมีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผม อากิสะที่เป็นตัว support ที่ควรมีนะครับก็คืออากิสะธรรมดานะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้ทุกคนเนี่ยสาม turn เลยนะครับผม ส่วนตัวต่อไปก็คือร่าง อีโว นะครับ ก็คือ skill นี้ครับ ก็คือเพิ่มความเร็วให้ทุกคนสอง turn และในขณะเดียวกัน ก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลดความเร็วศัตรูลงสอง turn เช่นกันนะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัว Fluffy Rabbit นะครับผม ซึ่ง skill นี้ก็คือ เอา debuff เนี่ยออกหมดครบทุกคนนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันก็เพิ่ม Move Gauge ให้ด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัว Real Made Akisa นะครับผม คือตัวนี้นะครับ ซึ่ง skill support ของมันก็คือ เพิ่ม Move Gauge ให้คนใดคนหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ ก็คือให้ทำนองเหมือนว่าเป็นการให้ turn นะครับของคนคนนั้นเลยนะครับ ถ้าเพิ่ม Move Gauge ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว นี้นะครับ ตัว Fairy Shy Girl อากิสะนะครับผม ซึ่ง skill support ของมันอ่ะบอกเลยว่ามันดูค่อนข้างโกงนิดนึงอะนะ ซึ่ง skill มันก็คือเอา debuff เนี่ยหนึ่ง debuff ออกให้กับทุกคน และขณะเดียวกันน่ะจะทำการลด cooldown ให้เนี่ยหนึ่ง turn ด้วย พร้อมกับเพิ่มความเร็วให้อีกสอง turn จะไม่มีตัวไหนนะครับที่มันจะสามารถลด cooldown ได้ ซึ่งมีเพียงอากิสะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่สามารถลด cooldown ของ skill ใครก็ได้นะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัว อา โอ นะครับ อา โอ ตัว support ที่ควรมีนะครับ ก็คือตัว Royal Armor Knight นะครับ ถามว่าทำไมอะเหรอ ก็คือตัวเนี้ยมันจะมอบสถานะ regen ให้นะครับผมให้กับทุกคน แล้วก็ทำการเอา debuff เนี่ยออกให้ทุกคน เฉพาะตัวเองนะครับผมจะเพิ่มสถานะ Counter Attack ด้วยเช่นกันนะครับผม ทั้ง Regen และ Counter Attack เนี่ยมีให้เนี่ยสอง turn นะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือร่างเคลเลรินไมเดนนะครับผม อ่าตัวนี้ก่อนก็ได้ครับเรลเมด อา โอ ก็ถือว่าเป็นตัว support ที่ควรมีนะครับ คือ skill นี้นะครับผม คือเพิ่ม move gauge สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้ทุกคนเนี่ยสอง turn เช่นกันนะครับผม แล้วก็เคลเลรินขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตัวนี้ครับผม พอดีเนี่ยมันเป็นธาตุเดียวกันแล้วชุดมันก็คล้ายๆกันผมก็เลยหายากนิดนึงอะนะ ก็ skill ที่สองนะครับก็คือเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มความแม่นยำให้ทุกคนสอง turn ส่วน skill นี้นะครับก็คือเพิ่มเลือดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทุกคน แล้วก็ลด damage cri ลงเนี่ยสอง turn ด้วย ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัวอากะนะครับผม อากะที่ควรมีอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Go Army อากะ ซึ่ง skill ของมันก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มอัตรา cri ให้ทุกคนเนี่ยสอง turn ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือร่างออนเซนนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย skill support ของมันก็คือเพิ่มอัตรา cri เพิ่มความเร็วให้ทุกคนเนี่ยสอง turn นะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือร่าง Evo นะครับผม คือต้องบอกเลยว่าทั้งร่าง Evo ร่างธรรมดา หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วก็ สองศูนย์หกหนึ่ง เนี่ย มันมีความสำคัญน่ะหมดนะครับผม อยู่ที่ว่าคุณอยากจะสู้แบบไหนอ่ะ บอกเลยว่าถ้าอยากมีตัว support ที่เพิ่มความสามารถให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นน่ะ บอกเลยว่าต้องใช้อากะไปสู้นะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าอากะในเซตพื้นฐานเนี่ยแต่ละตัวน่ะมีอะไรบ้างนะครับผม ร่าง Evo เนี่ยครับมีฮิลเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน แล้วก็มีชุบชีวิตเนี่ยให้คนใดคนหนึ่ง พร้อมกับมอบเลือดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันก็จะมอบ barrier ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของตนเองด้วย ส่วนตัวนี้นะครับ skill ก็คือเพิ่มเลือดทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม move gauge สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้นะครับก็คือทำการฟื้นฟู ขออภัยครับ ทำการชุบชีวิตเนี่ยนะครับ ให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยด้วยเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ก็คือเอา debuff ออกเนี่ย สอง debuff ให้กับทุกคน แล้วก็เพิ่ม move gauge ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน สองศูนย์หกหนึ่ง ก็คือเพิ่ม move gauge ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกคน แล้วก็เพิ่มความแม่นยำให้ สอง turn ทุกคนนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นตัวเอลิซานะครับผม เอลิซาเนี่ยที่ควรจะมีนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือร่างออนเซนนะครับผม ซึ่ง skill support ของมันก็คือเอา debuff ออกทั้งหมดให้กับคนใดคนหนึ่ง แล้วพร้อมกับฟื้นฟูเลือดให้เต็มร้อยเลยนะครับผม มันก็มีไม่กี่ตัวหรอกที่จะสามารถฟื้นฟูเลือดเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่อันนี้คือเป็นเหมือนตัวพลิกเกมเลยก็ว่าได้ก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยตัวฉกาจชั้นเลิศเลยก็ว่าได้ครับ ไว้ใช้ตอนที่แบบว่าตัวฉกาจที่คุณไม่อยากไม่อยากให้เขาตายอ่ะ ตัวเนี้ยก็จะสามารถทำให้ตัวฉกาจเนี่ยต่อชีวิตได้แบบว่ายาวๆเลยก็ว่าได้นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเอลิซาร่างคาวาอี้วอริเออร์นะครับ บอกเลยว่าอันเนี้ยหนึ่งในตัวฉกาจที่เขามักจะเอาไว้ไปใส่ใน arena นะครับ ซึ่งมันเป็น skill ติดตัวของมันก็คือทุกครั้งนะครับที่ตัวเองเนี่ยจบ turn เนี่ยจะทำการเพิ่ม move gauge สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะให้ทุกคนนะครับ แต่เท่าที่ผมไปสู้มานะก็คือมันเป็นประมาณว่า ทุกๆครั้งอ่ะที่จบ turn ไม่ว่าจะตัวเองหรือคนอื่นด้วยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะรวมคนอื่นด้วยแหละที่จบ turn น่ะ move gauge ตัวเองก็จะค่อยๆเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าถ้าหากว่าเอลิซาตัวเนี้ยเวลสูงๆนะบอกเลยว่าแทบจะไม่มีโอกาสที่จะสามารถตอบโต้มันได้เลยด้วยหนำซ้ำก็คือโดนฆ่าเรียงตัวเลยก็ว่าได้ และถ้าหากว่าเสริมแกร่งตัวเนี้ยให้วิ่งเร็วๆแล้วก็เก่งๆหน่อยนึงบอกเลยว่า วางหนึ่งตัวเป็นแนวป้องกันนะนะก็สามารถเก็บได้สี่คนเช่นกัน แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มความต้านทานและก็เพิ่มพลังชีวิตด้วยนะครับผม เอาล่ะ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือตัวลินลี่นะครับ ลินลี่ที่เป็นตัว support ที่ควรมีก็คือตัวนี้นะครับ คือ New Year Maiden Lily skill ของมันก็คือเพิ่มเลือดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกคน แล้วขณะเดียวกันก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้หนึ่ง turn นะครับ แต่ถ้าหากว่าอัพ skill เนี่ยให้ถึงเวลสามนะครับ จะเป็นสอง turn นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือร่าง Blood Hill Warrior นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Blood Hill Warrior ผมก็เคยเจอตัวนี้อยู่ในสนามรบนะครับ บอกเลยว่า skill ของมันก็ค่อนข้างจะ เจ๋งอ่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวฉกาจสาย support เลยก็ว่าได้ครับ โดย skill แรกก็คือเพิ่มเลือดให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะเพิ่มได้แค่คนเดียวนะครับ แม้จะเพิ่มได้คนเดียวแต่ปริมาณเลือดที่ฟื้นฟูถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ และ skill ติดตัวของมันเนี่ย ก็คือเมื่อตัวเองเนี่ยตายนะครับผมจะทำการเอา debuff เนี่ยออกเนี่ยให้กับทุกคนนะครับ ทุก debuff นะครับ รวมถึงฟื้นฟูพลังชีวิตให้เต็มร้อยทุกคนด้วย หมายความว่า ถ้าตัวนี้ตายเนี่ย ทุกคนน่ะ debuff จะหายหายทุกอัน แล้วที่สำคัญก็คือเพิ่มเลือดให้นะครับถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นตัวฮานาบินะครับผม ตัวฮานาบิที่ควรจะมีโดยอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือฮานาบิร่าง Holy Santa นะครับผม ซึ่ง skill support ของมันก็คือทำการฟื้นฟูเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคน แล้วก็เพิ่ม Move Gauge ให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือฮานาบิร่างเรียวเมดนะครับผม ซึ่ง skill support ของมันก็คือจะทำการมอบ barrier เนี่ยให้ทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของตนเองที่มีอยู่ถึง สาม turn นะครับผม แล้วก็ร่างสุดท้ายนะครับของฮานาบิที่ควรมีคือร่างเชียร์ลีดเดอร์นะครับผม ซึ่ง skill ที่สองของมันก็ขออภัยครับ ต้องเป็น skill ที่สามนะครับ ก็คือทำการเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่ม regen เนี่ยให้ทุกคนน่ะถึงสอง turn นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นตัวมาริอาเนะนะครับผม มาริอาเนะนะครับที่ควรจะมีก็คือตัวนี้ครับ ร่างเดียวกันนะครับ Blood Hill Warrior มาริอาเนะนะครับ โดย skill ที่สองก็คือเพิ่มพลังชีวิตให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนใดคนหนึ่ง ส่วน skill ติดตัวนะครับก็คือเมื่อเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ยตายจะทำการฟื้นคืนชีพคนนั้นน่ะด้วยพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่าใครก็ตามในทีมที่ตายและมีตัวนี้อยู่เนี่ยคล้ายๆเหมือนพูดได้ว่าเราไม่ยอมง่ายๆหรอก แม้ตายแต่ก็ยังตื่นขึ้นมาสู้ใหม่ได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือร่าง หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับผม ซึ่งมันก็จะมี skill นี้แหละครับ ก็คือเอา debuff เนี่ยออกทั้งหมดให้กับใครคนหนึ่ง แล้วก็เพิ่มต้านทานสถานะทั้งหมด แล้วก็ regen นะครับผม ถือว่ามันเป็น debuff ที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น buff ที่ใช้ได้แค่เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืออิโกะนะครับผม อิโกะที่ควรมีเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Fluffy Rabbit อิโกะนะครับ โดย skill ของมันก็คือเมื่อใครก็ตามเนี่ยที่ตายไปแล้วเนี่ยจะทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยเลือดเนี่ยหนึ่งเท่านั้น แล้วขณะเดียวกันก็จะมอบ turn ให้ทันที อันนี้ก็คือตายแต่ได้เลือดหนึ่ง แต่มาริอาเนะตะกี้ก็คือตายแล้วก็ได้เลือดมาเนี่ยเยอะเลยนะครับผม อันนี้คล้ายๆเหมือนว่าเป็นการล้างแค้นครั้งสุดท้ายอะไรทำนองนั้นนะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Go Army Iko นะครับ ซึ่ง skill support ของมันก็คือทำการเพิ่มพลังป้องกันและก็เพิ่มต้านทานเนี่ยให้ทุกคนนะครับผม สอง turn ก็จบไปแล้วนะครับกับการ นำเสนอตัวซัพพอร์ตที่ควรมีประเภทช่วยทีมเอาไว้นะครับผม คุณคิดว่าตัวซัพพอร์ตประเภทช่วยทีมตัวไหนนะครับ ที่คุณควรมีก็มาคอมเมนต์ได้ได้เลยนะครับผมก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ